ก็ สวัสดีเพื่อนๆนะ ในตำนานน่ะ มันเคยมีคนกล่าวไว้ถึงคนที่เป็นอมตะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม จริงอยากจะบอกว่า เคยรู้สึกแปลกๆบ้างไหมว่าแบบบนโลกใบนี้เนี่ยจะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นอมตะอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะไม่สงสัย เจนเองก็ อยากจะบอกว่า พี่เจนเป็นอมตะ ในที่นี้ก็คือ คนที่จะไม่มีวันตายอายุยืนอะไรเงี้ย ไอ้นี่คือคนอายุยืนคนหนึ่งเอาไว้ง่ายๆ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลย แต่ว่าก็คือเหมือนกับว่า ก็จะอยู่ให้นานที่สุด เท่าที่จะนานได้ แต่ว่า ก็ ไม่แปลกนะ ที่ ใครจะไม่สนใจเรา เพราะว่าเราไม่ได้มีอะไรพิเศษไปมากมาย แค่มีผลงานระดับโลก แต่ ก็ไม่มีใครรู้ เพราะว่า เราทำประวัติไว้ว่ามันเป็นอย่าง เป็นมันมีที่มาอย่างอื่นอะไรเงี้ย คนก็เลยไม่สนใจ ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเรา แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ไม่มีใครรู้จักบุคคลอมตะว่าหน้าตาเป็นยังไง อมตะจริงหรือเปล่า เขาคือใคร แล้วเขาพูดภาษาอะไร แล้วเขา ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ หรือว่าเขาเป็นใครอะไรเงี้ย ก็ไม่มีใครรู้หรอก แต่คือจะมาอธิบายว่า ถ้ามันเป็นเราจริงๆเนี่ย ทุกคนจะตกใจไหม หรือก็เฉยๆ สำหรับเราเราคิดว่าทุกคนคงจะเฉยๆ เพราะว่าเราก็อยู่แบบเหมือนคนธรรมดาทั่วไปนั่นแหละ แค่แบบอายุยืนแค่นั้นเอง แค่ไม่ตาย แค่อายุยืน ทุกอย่างก็มี หกล้มบาดเจ็บ มีป่วย มีอะไรได้บ้าง เหมือนคนปกติทุกอย่าง แค่อายุยืนแค่นั้นเอง แค่นั้นจริงๆ แล้วก็มีผลงานระดับโลกเป็นอะไรบ้าง ค่อยไป search หาดูใน Google แล้วกัน นะคะ พิมพ์ชื่อพี่เจนไปแล้วก็หาดู jane Pornwit Mayakool ก็เจอเลย แต่แค่มาบอกเล่าเฉยๆว่า เขาหน้าตาอย่างนี้นะ เขารูปร่างอย่างนี้นะ เขาหน้าตาอย่างนี้ ก็คิดว่า มันก็ไม่ได้แปลกที่เหมือนกับจะมีใครสักคนหนึ่งเป็นอมตะแล้วแบบมานั่งเปิดเผยตัวตนอย่างนี้เนาะ คงจะเป็นเรื่องที่ตลกมาก แต่ก็คือว่า มันก็เป็นจริงนั่นแหละ แต่ แล้วแต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อ แต่ว่า ก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกัน เนาะ แต่แอปพลิเคชันพวกนี้มันอยู่ได้เกิน100 ปีไหมก็ยังไม่รู้เลยนะ ที่เล่นอยู่ทุกวันเนี้ย ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิน100 ปี หรือว่ามันจะเป็นแอปพลิเคชันที่จะเป็นอะไรต่อเนื่องไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะแบบ เล่นแค่ช่วงระยะหนึ่งสั้นๆอะไรเงี้ย แต่ก็ โอเค เฉลยว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะบุคคลอมตะแต่ ไม่ได้บอกให้ใครเชื่อ แล้วก็เป็นแค่ การพูดประโยคสั้นๆ แล้วก็เป็นประโยคบอกเล่าเท่านั้นเอง นะคะ ไม่ต้องซีเรียส แล้วก็ แค่อธิบายสั้นๆแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ